สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมเก่ง FN Auto Car นะครับ วันนี้ลูกค้านะครับมากับ Toyota Camry โฉม ตัวนี้น่าจะเรียกว่าโฉมปลาวาฬนะ เป็นโฉม2นะครับ ลูกค้ามาเลือกติดตั้งนะครับ เป็นพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ นะครับ นี่นะฮะเลือกเป็นสีน้ำตาลเดินด้ายทองลายใหม่ลายดาว นะครับ ด้านหลังก็จะมีแผ่นปิด วางนะฮะใหญ่ ๆ อย่างนี้ เว้าในส่วนของช่องใส่ของนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ แถวที่2นะครับ นี่นะฮะ ใหญ่ๆเต็มๆนะครับคานกลาง นะครับ แล้วตัวนี้ก็คือลูกค้ามาเลือกมีออปชั่นเสริมก็คือมีพรมวางเท้าดักฝุ่นลายกุชชี่สีน้ำตาลด้วย นะครับ นี่นะฮะ เป็นล็อกหัวหมุดแป๊กอย่างนี้นะครับ แน่นสนิท นะครับ ถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของบางรองน่องนี่นะครับ ขึ้นสูงๆอย่างนี้เลย นะครับ ต่อมานะฮะในส่วนของ คนนั่งด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ขึ้นขอบขึ้นข้างเต็มๆอย่างนี้เลย นะครับ สัญลักษณ์ QJ นะฮะข้างในสอดลึกสุดซอยอย่างนี้ นะครับ สีน้ำตาลเดินด้ายทองลายดาวลายใหม่พรมดักฝุ่นลายกุชชี่สีน้ำตาลโอเคครับเดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งคนขับกันครับ นี่นะครับ ด้านหลังฝั่งคนขับ นะครับ สังเกตนะครับสินค้าแท้จาก QJ นะครับ จะมีหัวหมุด นะฮะปั๊มโลโก้ QJ อย่างนี้ชัดเจน งานตัดเย็บหนา 13 มิลนะครับ ไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟ ตัววัสดุที่ทำนี่ทำจากหนัง PU นะครับ ตัดทับ XPE 2 ชั้นหนา 13 มิล นะครับ ในส่วนของฝั่งคนขับนะครับ นี่นะฮะ จะมีในส่วนของวางกันลื่นตรงพรมด้วย แล้วก็ ตัว พรมด้านล่างอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็พรมดักฝุ่นก็จะมีอีกหนึ่งชิ้นอย่างนี้ให้ นะครับเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งไม่มีขัดไม่มี สะดุดนะครับ ใช้งานได้ปกติ หนังมีความทนทาน นะครับ รับประกันให้นะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ จะไม่ว่าจะเป็นรถ รุ่นก่อนหน้านี้อย่างโฉมตัวนี้ หรือจะเป็นโฉมใหม่ล่าสุด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถโตโยต้าฮอนด้า นะครับ หรือจะเป็น ยี่ห้ออื่นก็ตาม ถ้าสนใจก็ติดต่อมารายละเอียดเราทิ้งไว้ด้านล่าง เรามีรองรับครบทุกรุ่น นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้เดี๋ยวข้างหน้ามาพบกันใหม่ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ